อ่าวันนี้เรา ผมจะมา พามาดูวิธี มาดูสูตรอ่าเขาเรียกว่า วิชาการจูนรถ ของผมกับกล่อง กล่องดำ เอฟ พี สาม ว่าลูกค้าต่างจังหวัดไม่ต้องเอารถมาผมจะจูนให้ได้ยังไงนี่คันนี้ กล่องสองใบ นี่ กล่องรถนี่ของของคันคันนี้เลย คันนี้เลยนี่หนึ่งนี่ก็กล่องของคันนี้ ของกล่องนี้ อันนี้ ของคันร้อยเอ็ดนี่ก็ของร้อยเอ็ด คู่กัน รถตัวรถอยู่ร้อยเอ็ด ก็คือส่งแต่กล่องมาให้ผม จูนให้ไปเสียบปุ๊บใช้ได้ใช้ได้ปั๊บแรงปั๊บทันที เดี๋ยวมาดูกันว่า ผมทำยังไง
เนี่ยครับแค่ map ท่อ map รุ่นรถนะครับไปเสร็จ map อะไรไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเลือกรถเลือกรุ่นอะไรเรียบร้อยแล้วพอ พอจะเสร็จนะฮะค้างครับล็อกเลยฮะทำงานอะไรไม่ได้นะครับ แก้ไขหมดแล้วนะฮะเปิดปิดเครื่องใหม่นะครับก็เหมือนเดิม นะครับเดี๋ยวผมจะ reflash คือค่าโรงงานให้นะครับส่วนกล่องผมไม่ชัวร์ว่าต้องเคลมหรือยังไงนะครับน่าจะล็อกไปแล้วนะครับกล่องทำไม่ได้นะฮะ
อ่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ เราจะจูนรถกัน ด้วย รถที่ไม่มีเครื่อง เพราะเครื่องลูกนี้ ลูกสูบแตกกำลัง รอประกินรออะไรมาประกอบ วันนี้จะมาบอก วิธีจูนรถ แบบ ไม่มีไม่ใช้รถ คันนี้อันนี้ของ ที่กล่องชุดนี้ของคันนี้ ชุดนี้ของร้อยเอ็ด เรามาดูคันนี้ก่อนยังอยู่ไหมโดยที่ไม่มีเครื่อง ต่อบลูทูธเราต่อบลูทูธไปแล้ว อ่า คันนี้เลขคอ สี่หนึ่งหก อ่า เอาใหม่เลย วับ นี่คันนี้ต่อคันนี้สี่หนึ่งหกหนึ่งศูนย์หก เลขคอรถ ต่อ เรียบร้อยปกติ คันนี้คือกล่องเดิมของคันนี้กล่องปูแพ็กก็ของกล่องคันนี้ นี่คันนี้ คันนี้ไม่มีเครื่องนี้เดิมมันเขาใส่ท่อฟ้าลั่นผมก็จูนสูตร ท่อฟ้าลั่น ให้ไปเรียบร้อย <coughs> แต่คราวนี้ ที่ใครที่เขาถามกันมาว่าผม ไม่ต้องรถมาจูนได้ไหมก็ได้อยู่แต่ผมลองไม่ได้ เพราะว่าไม่มีรถลอง แต่จูนให้ได้น่าจบเลยจำๆด้วย อันนี้ของคันนี้นะเดี๋ยวเรา มาดูว่าผมจะจูน เนี่ยผมจะจูนของคัน ร้อยเอ็ดยังไง ฟิล ถอดกล่อง ฟูแพ็ค แล้วก็กล่อง fuelpak ของกล่องของคันร้อยเอ็ด เสียบ คราวนี้ก็เสียบฟิว ปั๊บกล่อง ไฟขึ้นทำงาน อ่าหลังจากเราถอด กล่องของรถคันนี้เลยนี่กล่องของมันแล้วก็กล่อง fuelpak ของคันนี้ออกนี่ระวัง อย่าวางนี่แล้ว คราวนี้เรา เข้าไปแล้วแล้วก็กล่อง fuelpak ของคันร้อยเอ็ดนี่ของคันร้อยเอ็ด อันนี้ ของคันคันนี้ เลขคอคันนี้มันสี่หนึ่งหกหนึ่งศูนย์หก ของคันร้อยเอ็ด อ่า สี่ สามแปด ศูนย์หนึ่งห้าอะไรสักอย่างหนึ่ง คราวนี้พอเราเสียบคันนี้กับเอาของร้อยเอ็ดใส่เข้าไปเราจะเปิดเปิดรถ แล้วทำการต่อบลูทูธ อ่าคราวนี้เราเสียบกล่องคันร้อยเอ็ดอะไรไปเรียบร้อย คราวนี้เราจะมาต่อกัน เลขคันนี้สี่หนึ่งห้าศูนย์สามแปดนี่ต่อได้ปกติ ทั้งทั้งที่รถ เป็นของสี่ หนึ่งหกศูนย์หนึ่งหก มันก็ checking for firmware update เข้าได้ปกติคันนี้กล่องใบนี้ซึ่งจูนเรียบร้อยแล้วแก้ปลดล็อกแก้กล่องค้าง กล่องมันค้างมากล่องมันล็อกมาแก้ให้เรียบร้อย อ่าเราจัดการเรียบร้อยเราจูนให้ไปสองสูตรแต่สูตรแรกเนี่ยคือ สูตรเด็ดของผมเลยสูตรที่สองนี่คือให้เผื่อสำรองไว้ ก็คือลูกค้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะส่งกล่องไปเนี้ยจูนเสร็จเรียบร้อยแล้วกลับไปแล้วเดี๋ยวส่งกล่องกลับไป ก็คือเขาไปเสียบปุ๊บเขาใช้ได้เลยไม่ต้องจูนอะไรอีกแล้ว เข้าเข้าใช้งานได้ปกติ อ่าลบโค้ดก่อน ปั๊บ ลบโค้ดอะไรให้เรียบร้อยทุกอย่างใช้งานได้ปกติ อยากจูนใหม่ก็ ลองดูเพราะผมสูตรผมผมแก้ผมปรับแต่งให้เรียบร้อย อ่าใช้งานได้ปกตินะครับไม่มีค้าง ถ้าค้างก็มันอยู่ที่เครื่องของคุณแล้ว ครับโอเค อันนี้ไปเตรียมส่งกลับหลังจากเช็คแล้วเรียบร้อย ส่งกลับร้อยเอ็ดได้ นะจ๊ะจุ๊บจุ๊บ เป็นอันรู้เรื่อง บุญให้ใหม่เรียบร้อยเราก็จะเตรียมตัว เก็บแพ็คส่งกลับได้ปิดรถก่อนเออยังไม่ปิด ก่อนปิดรถถอดฟิว ตึม ถอดกล่อง ถอดกล่องจูนออกก่อน ทุกอย่างติดออกมาใส่กลับเข้าไป เดี๋ยวเราใส่กลับแล้วก็ ใส่ของเดิม ว่าจะกลับมาเหมือนเดิมไหมของคันนี้ อันนี้เราจะเอากล่องเดิม กล่องของคันนี้ อันนี้ของร้อยเอ็ดอยู่นี่นี่ของคันนี้แท้ๆ เสียบกลับเข้าไป เสียบฟิว นี่นะกล่องร้อยเอ็ดอยู่นี่นะอยู่ที่มือ นี่ คราวนี้เราจะมาเช็คของเดิม ของกล่องคันนี้ลบทิ้งก่อน อ่าจะมาเช็คว่าของคันนี้ยังกลับมาอยู่ไหม สี่หนึ่งหก ศูนย์หนึ่งหก ใช่ไหมสี่หนึ่งหกหนึ่งศูนย์หก อ่ามันก็กลับมาต่อเหมือนเดิม มันก็จะ checking for firmware update อีกเหมือนเดิม มาดูกันว่าของไหนยังเหมือนเดิมไหมท่อฟ้าลั่น อ่าโอเค ของเดิมคันนี้ยังอยู่ท่อฟ้าลั่น เรียบร้อยโอเคจบข่าว ของร้อยเอ็ดส่งกลับได้ แล้วเดี๋ยวเจ้าของเขาเทสแล้ว แล้วเดี๋ยวมา ถามเขากันให้เขาส่งกลับมาส่งข้อความส่งไลน์โทรกลับมา ส่วน อ่างั้น ใครสนใจ อยากจะจูน สกิดมาได้จะกล่องล็อกกล่องค้างกล่องอะไรก็แล้วแต่จะไปที่ศูนย์ที่ไหนไม่จบแล้ว ลองแวะมาหาผมเดี๋ยวจัดให้ แจมๆนะจ๊ะจุ๊บๆ